มีข้อเสนอจากสสพรรคพลังประชารัฐที่ขอให้รัฐบาลให้ความช่วยเหลือประชาชน โดยเฉพาะผู้ป่วยติดเตียงก่อนที่จะมีการฟื้นฟูการบินไทยนะคะ เพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนนั้นถือว่าสำคัญกว่าค่ะ
ค่ะซึ่งก่อนเปิดสมัยประชุมสภาในวันที่ 22 พฤษภาคมนะคะสสจากหลายพรรคการเมืองก็ได้ลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือกับประชาชนอย่างต่อเนื่องในช่วงสถานการณ์โควิด-19 ค่ะ นายชวนหลีกภัยประธานรัฐสภาในฐานะที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ลงพื้นที่มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยเพื่อมอบนมถั่วเหลืองให้กับตัวแทนพรรคประชาธิปัตย์ในแต่ละเขตนำไปกระจายทั่วทุกพื้นที่และ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ นายชวนเปิดเผยว่าการส่งมอบนมเพื่อช่วยลดภาระของผู้ปกครองรวมถึงเป็นการส่งเสริมให้กับเกษตรกรในอีกทางหนึ่งพร้อมกันนี้ยังชื่นชมตู้ปันสุขที่เกิดขึ้นทั่วประเทศนับว่าเป็นจิตอาสาและจิตกุศลที่ดีมากเป็นการแบ่งปันที่ไม่หวังผลค่ะ ด้านนายศิระเจนจาคะสสกทมพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่ชุมชน 309 แขวงทุ่งสองห้องเพื่อดูความเป็นอยู่ของผู้ป่วยติดเตียงพร้อมกับมอบถุงยางชีพและก็เงินช่วยเหลือบางส่วนบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนเนื่องจากว่ายังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาล พร้อมกันนี้ได้เรียกร้องรัฐบาลปรับเบี้ยคนพิการจาก 1,000 บาทเป็น 1,500 บาทและเพิ่มสวัสดิการพาผู้ป่วยติดเตียงไปโรงพยาบาลเนื่องจากการเดินทางไปรักษาแต่ละครั้งนั้นมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ทั้งนี้ยังมองว่ารัฐบาลควรพิจารณาในเรื่องของความเดือดร้อนของผู้สูงอายุผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียงก่อนที่จะไปพิจารณาเรื่องของการฟื้นฟูบริษัทการบินไทยเพราะว่ายังไม่มีความเร่งด่วนแต่คนพิการซึ่งตอนนี้ คนป่วยติดเตียงมีความยากลำบากเพราะว่าไม่มีเงิน ทางด้านนายธีรัตน์สิริจันทโรภาเลขาธิการกลุ่มเพื่อไทยพลัสก็ลงพื้นที่ชุมชนคลอง พระพลาเขตวังทองหลางมอบของใช้จำเป็นพร้อมกับเปิดโรงครัวทำอาหารปรุงสำเร็จเพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ค่ะ